เอา ไปซะแล้วครับ สวัสดีครับผม
ก่อนมู โอ้ยสวัสดีครับคุณสามี
สวัสดีครับ
ไหนไหนยืนคู่กันหน่อยสิไอ้ยักษ์ไอ้ยักษ์น่ารักอ่ะ
อันนี้ใครครับ
น้องมิ่งดัมซิ่งค่ะ คือยางน้ำกันคือยางน้ำหลังกันดีเลยนะ
ถามอีกแล้วถามอีกแล้ว
แซมวิ่ง
ไปเบิ่งไป ไปเบิ่งยัง ไปเบิ่งบ้าน
ไปที่ละเดี๋ยวย่างไปต้องคุณ
ไปทุกคน
ไปไหนครับ
มาคอคืองามแต่ครับเป็นตะกระชากเลย
โอเคครับไป
แต่ราคาอยู่ดิ คอแพงครับคอแพง
ขบวนก็จะยาวๆหน่อยนะครับ
เอาย่างจับมือกันได้ไหม ทางครับผม จับมือ
รถปูนรถปูนรถปูน รถปูนหมดยางรถปูน
ขบวนยาวจัดครับ เดี๋ยวไปดู บ้านที่ไฟไหม้กัน โอ้ นี่เขาสร้างแล้ว เขาเริ่มสร้างแล้วครับ
เรือเรือ
ไม่เห็นสร้างแล้วครับ เขารื้อทำเริ่มขึ้นโครงแล้ว นี่ ดูขบวนครับ
พ่อหนูหายไปไหนอุ้ยนั่นไงคุณพ่อ คุณพ่อสวัสดีครับคุณพ่อ
อย่าคุณพ่ออย่าคุณพ่อ ส่งคำขอใหม่ปะ ตอนนี้ลงบล็อกก่อนนะครับ ไปแซ่ไปซอยเขาแม่
โอ้ย ไปน้องมิ่งไปช่วยเขายกบล็อกไป
<laughs>
ไปช่วยเขายกบล็อกอันหนึ่งไป ไปไปไป ไป ไป ไปแล้วถือให้
ของลงหน่อยเร็วช่วยขนอิฐบล็อกลงหน่อยเร็ว
นี่
อาเจ้ตัวนา พวกคนนี้ โอ้ยนี่เป็นสโลเป็น
โอ้
มีโจ้อะไรนี่ ไอ้โป้โป้ถอยถอยขึ้นตรงนั้นเลย ปิดทางนู้นเลยเด้อ มาถอยมาถอยมาพอโป้โป้ถอยมา
นี่ครับตอนนี้กำลังลงบล็อกกันอยู่
นี่ปูนของทีมงานร่ำไรครับปูนของทีมงานร่ำไรนะครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะวันนี้รู้สึกว่าอบอุ่นกันเนาะค่ะ ก็ เอา
ยกขาเต็นท์เถิบมานิดนึงอ่ะพอดีเลย
ค่ะสวัสดีพี่น้องชาวหนองแม่งามนะคะ
นี่
และแขกที่มีเกียรติทุกท่านนะคะวันนี้รู้สึกว่า ดีใจแทนคุณตานะคะดีใจแทนคุณตาชื่นนะคะและคุณยายนะคะ
ไอฮิงก็มาครับ
ไม่ใช่
ทีมมูลนิธิ
ไป เดี๋ยวพาเดินดู
สว่างจรรยาธรรมจังหวัดบุรีรัมย์นะคะทีมงานสายบุญรถบรรทุก
ขบวนรถครับ
บุรีรัมย์สุรินทร์นะคะดอกคูณวันนี้น่าจะมากี่คันนะคะวันนี้
วันนี้นะคะสวัสดีพี่
ขนาดนี้เนาะเกิดมาเพิ่งเห็นนะดอกคูณเพิ่งเห็น
นี่ครับ
สายบุญพันแท้เลยนะคะนำ
นะคะ ค่ะสายบุญ
ทีมโดยช่างเหี่ยวนะคะ
รถกระบะ คนปูนมาเยอะ
แล้วก็ทีมงานของ เสี่ยบอสนะคะแล้วก็ทุกท่านนะคะสายบุญนะคะวันนี้มาจาก
ค่ะ สว่าง
ครับ
ประทีปศรีราชานะคะโอ้โหมาไกลเนาะ
รถเยอะมากเลยวันนี้
แล้วก็โอ้ยมากมายเลยค่ะจากไหนมั่งเนี่ย
แล้วก็กลับ สายบุญนะคะมาหลายจังหวัดเลยนะคะส่วนทีมงานที่ไม่ได้มาก็ฝากทำบุญ
ช่วยประชาชนอีกเนาะ
ไม่ได้มาก็หลายท่านนะคะเพราะว่าติดภารกิจส่วนตัวก็มีนะคะแต่ก็ส่งกำลังแรงใจมานะคะผู้นำทุกภาคส่วนเลยนะคะกราบขอบพระคุณมากนะคะขอ
โอ้ มีช็อตเด็ดครับฝั่งนู้น
ค่ะ
แสดงความยินดีกับคุณยายนะคะคุณยายก็บั้นปลายชีวิตแล้วนะคะ
เดี๋ยวมาดูคันนี้ครับโอ้คันนี้ทั้งบล็อกทั้งปูนเลย
ก็มีบุญมากเลยนะคะคุณยายก็ทำบุญเยอะๆนะคะบ้านปลายนี้นะคะลูกหลานก็ร่วมด้วยช่วยกันนะคะทุกหน่วยงานทุกสายบุญทุกจังหวัดเลยนะคะมาทำบุญให้กับคุณยายนะคะเนาะน้อยคนนะใช่ไหมคะคุณหมอน้อยคนไหม
ค่ะ โอ้โห ค่ะเยอะมากวันนี้อบอุ่นนะคะ เจ้าของรถบรรทุกเนี่ยทำไมเขาใจบุญแท้ เนาะ รถแห่อีกรถแห่ก็สวยเอาเกิดมายังไม่เคยเห็นแบบนี้เลยนะคะ
โอ้ ยลม
โอ้คึกคักสนุกสนาน
บล็อกลมเลยครับ
ดูแล้วก็อิ่มบุญขอให้เจ้าของรถบรรทุกทุกคันนะคะ อาทำมาค้าขายนะคะอย่าจนนะคะเฮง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 
เฮงๆ ร่ำรวยนะคะ
รวยรวยรวยเป็นเศรษฐีมหาเศรษฐีนะคะจะได้มีกำลังกายกำลังทรัพย์ช่วยประชาชนที่เดือดร้อนสาธุ
ค่ะตั้ง ถูกนะคะ
คุณนายบัวบง
ท่านรองเหมาด้วยนะคะทรัพย์สิริโชคนะคะสปอนเซอร์ใหญ่ของเราเช่นกันและ
รองบัวบงก็ฉันขอด้วยเฮง
นี่
สจ
เฮงรวยรวย
สายบัวนะคะและก็
นะคะ ค่ะวันนี้ก็ขอบคุณนะคะ
อสม
ท่าน ปลัดวุโสนะคะท่านพนมเทียนทอง
ล่วงเลยครับ
ก็มาร่วมเป็นสักขีพยานว่าโอ้มาดู รถแห่บรรทุกวันนี้เยอะจังนะคะ
โอ้ กันชนเกือบโดนครับผม
ใจบุญนะคะมาให้กำลังใจคุณตาคุณยายเอาวัสดุมาช่วยต่อไปคุณตาคุณยายก็คงจะได้บ้านหลังงามนะคะอยู่อย่างมีความสุขนะคะ
ชันเกินไป
ขอบคุณท่านสจสายบัวเพ็ญสุขกับคุณนายจงนะคะ ที่เอาขนมจีนมาร่วมให้สายรถบรรทุกเราได้ทานอาหารนะคะ
ดูครับ อัน นี้สาวบ้านไหนไม่รู้ครับ
ท่านเอาสิ่งของมาช่วยแล้วนะคะ ท่านก็ ขอเชิญมาร่วมรับประทานอาหารนะคะ ซึ่งท่านสจสายบัวแล้วก็เทศบาลเรานะ
อ้าวน้องมิ่งไปยกวะ
ขอบคุณทางเจ้าภาพนะคะทีมงานกาชาดอำเภอบ้านกรวดนะคะ
อ้าวน้องมิ่งโอ้ยืนทำอะไรโอ้น่าเกลียด
ขอบพระคุณทุกท่านเลยนะคะขอบคุณมากค่ะ
ไปยกไปยก
ไปยกไปพี่ถ่ายให้ไป
ผู้นำของเราก็มาเยอะนะคะ ผู้ปกครองทุกคนนะคะก็มานะคะท่านนายกท่านกำนันผู้ใหญ่บ้านนะคะ ก็มาร่วมนะคะ
เป็นไร
เลือดเลยเหรอ
มา ร่วมต้อนรับ
โอ
เป็นไรไหน้เลือดเลยเหรอ
นะคะ รถบรรทุกเชิญรับประทานอาหารเลยนะคะ
โอ้น่าเกลียด
ได้ยินว่ากระซิบมาเราไปดูตอนที่จอดรอทีมงานที่ปั๊มพีทีนะ
ทำไงอ่ะ หนูมือเลือดแล้ว
ค่ะ
คะมาถึงตั้งแต่ตีสี่
หนู มือหนูเลือด
โอ
ตีห้า
ห้นูจะร้องไห้แล้ว
สุดยอด
อย่าว่าน้องอย่าว่าน้อง
มาจากไหนมาจาก
เดี๋ยวว่าน้อง
เชิญอย่างนั้นดอกคูณไปเชิญ
น้องมันก็เป็นคนแบบนี้แหละครับ
รถเจ้าของรถนะคะ
อ่อนแอครับ
ไปเชิญพี่น้องมาร่วม
ใจอ่อนแอเล่
รับประทานอาหารได้เลยนะ
เล่
คือเขาบอกว่ากระซิบมาแล้วว่าจะรอทานร่วมกันพอ
คะ โอ้
เออมา
อาหารตรงนี้
อ่า
ก่อนนะคะ
กับข้าวเราเยอะค่ะ
สองบวกสองก็นี่ไง 2 บวก
ขอบคุณแม่ครัวนะคะอ
ค่ะ
2
สมนะคะทั้งทุกหมู่เลยนะคะ
เป็นเท่าไหร่
ค่ะ
ของ
เป็น4
ตำบลหนองงามเรานะคะมาร่วมด้วยช่วยกันนะคะทำอาหารรอทีมงานพี่ๆน้องๆของสายบุญ
อะไร เอาก็2 บวก2เป็น4 มาล่ะ
รถซิ่งของเรานะคะขอบพระคุณนะคะ นะคะ แม่อสมของเรานะคะแม่ครัวของเราที่น่ารักนะคะ
จองครับจองแล้ว โอ้
จะเป็นคนตักให้ท่านนะคะหรือท่านจะตักเองก็ไม่เป็นไรนะคะ
โห
แต่ขออนุญาตวันนี้นะคะสถานการณ์สภาพก็ขอเป็นบุฟเฟ่ต์นะคะทานให้อิ่มนะคะ
อะไรห่วงนี่ ห่วง ห่วงห่วงเป็นห่วงละเป็นห่วงละ
เอ๊ะ
อะไร
สวัสดีค่ะ ไม่ถ่ายรูปหน้ารถเราปะ
อะไร ยี่รถจอดชิดกันขนาดนั้นมันถ่ายได้บุ
มาถึงนะคะหลายท่านเลยที่มาถึงแต่เช้าแล้วยังไม่ได้ทานข้าวเลยนะคะ ก็ไปหาที่ตอนที่รอทีมงานมา ก็บอกว่าไม่เป็นไรมาถึงตรงนี้แล้วก็อยากจะขนของลงนะคะ แล้วก็จะรอทานอาหารร่วมกันนะคะน่ารักมาก
ไปไหนอ๋อ
ยังนี่ไลฟ์สดบ่
เลยนะคะ มาไกลมาเหนื่อยค่ะคุณหมอแต่ว่าก็
ไปสดครับ สวัสดีครับ
โอเคครับผมสำหรับคลิปนี้
ยัง ช่วยกันก่อนจะทานตอนไหน
น้องมิ่งพี่แซมสวัสดี
ก็
ตรงนั้น
ครับสวัสดีครับพี่สันชายครับ
อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe กดไล
ค่ะ
เอาใจ
สายบุญ
ค์กดแชร์เดี๋ยวผม
พ่อยี่
ของเรานะคะมาจาก
จะไปยกช่วยเขาสักหน่อยนะครับ
พ่อ
จุดนะคะ สว่างกู้ภัยสว่างจัญญาธรรมนะคะ ของจังหวัดบุรีรัมย์ของเรานะคะ แล้วก็จุดอำเภอบ้านกรวดของเรานะคะ
เอาสวัสดีครับ เอาโอ้ยโอ้โอ้ยช่างเหี้ยโอ้
กู้ภัยสว่างธรรมแล้วก็
โอ้โอ้โอ้ไม่เกี่ยว
แล้วก็เลยบุรีรัมย์
สุรินทร์
ดีเซล
โอ้เยอะมากนะคะ โอ้ค่ะก็เสียสละเวลามาตั้งแต่ตี
เป็นไร
4ใช่ไหมคะ
ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยว
สุดยอดเลยนะคะ
มาไกลค่ะ
เป็นไร
บุรีรัมย์ดีเซลนะคะทีมงานประทีปศรีราชาแล้วก็
ผมขอโทษครับ
ราชการรถแห่สายบุญ
แซมวิ่งแพ้ท้องครับ
มาจาก
แซมเป็นยังแซม แพ้ท้องบ่
ไปจังเกียร์นะเกียร์ โอ้ยนักเกียร์
มีเด็กใจงาม
แซมงัดนะ
ใจที่ตั้งใจมาเนาะ
ขอให้เจริญเจริญนะคะเฮงๆกับธุรกิจนะคะ
คงไม่เห็นแบบภาพคนแบบนี้นะคะ โอ้
แซมวิ่งครับพวกเป็นเลือดเลย
ที่นี่เป็นครั้งที่สองนะคะครั้งแรกเห็นวัดหลวงปู่ทาเนาะโอ้สนุกสนานนะคะ
โอ้ สายป่วนจริงๆเลย
ก็ยืนเต้นไปด้วยมันอด
เจอกันคลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ
มันน่าเต้น